วันนี้ไม่ใช่รำวงสระบุรีนะ
กูทีกูเดียวสวัสดแต่ใจเดียวมาลำกูเที่ยวตลกไทย ไทยนั่งปัจจัยสระบุรี
ครับเข้าทีละสามท่าน
อ๋อชอบตรงนี้เลยเหรอเอาตรงนี้เลยใช่ไหมอ้าวโอโปเลย อ๋อเรียบร้อยแล้ว โอ้โหบรรยากาศดีมากครับ เราต้องดูเรื่องเรื่องโควิดสัมภาษณ์หน่อย มาสัมภาษณ์หน่อยเป็นยังไงครับโครงการนี้ โอ้โหใช่เลยครับโอ้โหครับขอบคุณมาดามฝ้ายเป็นยังไงครับ โอเคครับขอบคุณครับอ้าวโอ้โหไปเลยครับ ไปเลยครับไปเลยครับโอ้โหครับได้แล้วครับได้แล้วครับไปเลยครับ
เนี่ยใส่แล้ว
โอเค อ่ะ แบรนด์เนมเหรอครับเนี่ยโอ้
อันนี้หลุยค่ะหลุย
อ๋อหรือแบรนด์
ชาแนลฮะโอ้โหคุณภาพยังไม่เคยใส่เลยนะครับพี่น้องครับ
ตัวนี้ใหม่เอี่ยมเลยค่ะ
ไม่เอี่ยมเยี่ยมยอดครับใครตาถึงก็เอาไป
ได้ค่ะ
สวัสดีครับ นี่นะครับ เสื้อดีมากครับยังใหม่อยู่เลยนะครับ เนี่ย
อ่า
ก็ขอขอบคุณมาดามฝ้ายมานะครับ เนี่ย ผมใส่แล้วใส่พอดีนะครับ เดี๋ยวว่าจะใส่ไปเที่ยวเชียงใหม่ซะหน่อย
อ้าวลุงจ๋า
อ๋อครับ
ถ้าใส่แล้วสาวคงโอ้โหกรี๊ดน่าน่าดูเลย
โอเคครับ การเสื้อผ้าเนี่ยเก็บมานานยังครับ
ก็เก็บมาเพราะว่าพี่อะเป็นคนรักเสื้อผ้านะคะ
ครับ
เอ่อพี่บางตัวเป็นสามสิบปีก็มีนะสี่สิบปียังมีเลยค่ะ
อืม
แต่ว่าสังเกตว่ายังใหม่ทุกตัวไม่ใช่เสื้อผ้าเก่านะ เพราะว่าพี่เป็นคนที่ถ้าของไม่ดีไม่ให้ไม่แจกเลือกเอาเฉพาะของที่ดีๆ มาส่งมอบความรักให้กับพี่น้องทุกๆท่านค่ะ
เห็นเห็นเสื้อผ้าบางบางตัวมีมียี่ห้อมีแบรนด์เนมด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะสั่งจากต่างประเทศมาแต่บางตัวพอสั่งมาแล้วช่วงนี้พี่น้ำหนักขึ้นยี่สิบโล
ครับ
ก็เลยส่งต่อเลยค่ะส่งต่อสิ่งสวยงามเนาะ
ไม่เสียดายเหรอครับ
ไม่เสียดายค่ะก็คือมอบให้กับคนที่เรารักเราไม่เสียดายหรอกค่ะ
ก็คือเป็นกำลังใจให้ทีมงานหรือว่าผู้ชาวบ้านในเรื่องในช่วงวันวาเลนไทน์นี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อครับครับ
เนาะเออก็คือเออเราก็เปลี่ยนจากมอบดอกกุหลาบเป็นมอบเสื้อผ้า
ครับผม
นะคะ
ขอบพระคุณครับ
จ้า